โอ้ยงามหลายงามหลายเบิ่งดู บักพริกบ้าน บักพริกบักพริกบ้านอันพื้นบ้านเฮานี่บ่พอ สวัสดีครับพี่น้องอันนี้ผมอยู่กับพ่อเอ๋ พอดียามมื้อเช้าครับ มาเบิ่ง อันซ้ำนี่มันบ่ทันได้แก่มันบ่พอนี่ เออยังอ่อนๆเป็นเป็นพริกหนุ่มเพิ่นเอิ้นว่า ครับ ปลูกจักต้นพ่อนี่พ่อ นับบ่ถ้วนเด้เนาะ
สามสี่สิบ
พูดแล้ว บ่แม่นมันได้หลายปีอยู่บ่พ่อ
อ๋อปลูกวังฝนนั่น
บ่บ่หมายความว่าเฮาปลูกไปแล้วแม่ครับเอาพริกพันธุ์
หลายปีอยู่
ผมอันได้ยินเพิ่นว่าดอกว่า สองปีสามปีแล้วจะเฮาแล้วจะเฮาสิรักษาได้ว่าซั่นว่ากินอยู่หมดปีย่างซาดว่าซั่นว่า
นั่นล่ะ
ดกก็ดก อันบ่เป็นขอหยอแค่แหย่คือบักพริกเกษตรได้ว่าซั่นว่า <laughs> อันนั้นยังหยอลงหยอลงของผู้ให้ลงผู้ให้ลงว่าซั่นว่า พูดแล้วครับเบิ่งหน่วยอันบักพริกอัน มันมีหลายพันธุ์อยู่บ่แม่นสิพ่ออันบักพริกบ้านเฮานี่ก็ได้
มีหลายพันธุ์อยู่
เอออันอันหาลางหน่วยมันสิซ้ำหน่วยบักพริกหยวกพุ่นเด้เพิ่นว่า
เออ
อืมแต่ว่าดกคักพี่น้องพุ่นล่ะ เอออันนี้ว่าท่านได้เก็บว่าท่านได้กินจักเที่ยดอกมันหัวก็สิเป็นหน่วยเป็นหมากนะพ่อเนาะ
เออ
อืม งดงามงด ได้ใส่ปุ๋ยหยังบ่ขี้งัวขี้ควายเฮาเนาะ ขี้ควายในคอกนี่แหละครับ
เนี่ย
เออควายพ่อแอบ่อึดครับ
ของเหรอ
บ่ได้ขายเด้ครับ เพิ่นถามที่ก็บ่ขายได้ขี้ขี้ควายนี่ครับ มูลสัตว์ครับ เพราะมันได้ลงได้ปลูกหลายอันหลายแนวอยู่บ่พอ โอ้ยพูดแล้วครับเบิ่ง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 เงานี่ครับพี่น้องไปอ่อนซ้อนได้ สิบ่ได้แปดสิบแปดโลหรอกเงา <laughs> อันไหนก็พูดดอกพี่น้องเอ้ยขออีพอแย่แล้วเฮ็ดเรียนบ้านเขาอีดี ว่าป่าคือกันเมื่อวานก็ได้สามตัน <laughs> พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วโอ้ยหน่อยบอกพี่ อย่าไปหาปลูกกัน แนวอื่นเฮ็ดคือบ้านคือเมียนมาเลียนแบบพ่อแย่ได้อพี่น้องเอ้ยเราบ่สงวนลิขสิทธิ์หรอกครับพูดละ ปลูกไว้กินครับนี่ บ่ต้องไปเฮ็ดงามเฮ็ดหยังมาเฮ็ดเอออย่าเฮ็ดซาวเฮ็ดเดา เออขี้งัวขี้ควายเนาะอย่าใส่รอด อืม ปลูกพริกบ้านอย่าไปหาปลูกพริกเกษตรนะพอเนาะกันสิปลูกกินเนาะ
แม่น
จะเก็บกินแซ่บใจเลย
แซ่บ
ครับพุ่นละ แซ่บก็แซ่บเผ็ดก็เผ็ด <laughs> ปลูกหลายแนวอยู่บ่พอ ป้าย่างขึ้นไปเบิ่งป้าเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเป็นเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อนี่
เบิ่งแล้วอันนี้
บ่ปล่อยให้พื้นที่มันว่างจักอันจักแนวเปล่าหอดหอดยามหน้าก็แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดหน้าเนาะพ่อเนาะ ผมปลูกมันสำปะหลังจะร่องเบิ่งน้ำเขาเปลียงพอ
ว่า
ฮะ
โอ้ปีนั้นบ่ได้ผล
ถ้าท่านเขาอ้อยไป
โอ้ยมันไกล
<laughs> พูดแล้วครับแม่นยังในบุพูดละพูดละ
ปีนั้นบ่ได้ผล้
โอ ยหลายแนวเขาป้องได้เนาะบัดนี้
ฝุ่นมันต่ำหมดแล้วบ่เขา
ฮะ ที่แล้วว่าเสียผมโดดลงไป
เขา
พูดแล้วครับ
ต่ำ
เบิ่งเอาพี่น้อง งามครับ เว้ยเว้ยเว้ย พูดแล้วครับ อุ้ยอันนี้ผัก
กินดี ประกาศเที่ยวนั่นนะ
กาดกาเอากาดเจียวบ่นี่ครับ
กาดที่
อันผักกาดหินเขาบ่ได้ปลูกว่ะ ป้าเข้าไปดูป่ะ
โอ้ยอยู่นี่ประกาศหิน
ฮะ
ประกาศหินนี่บ่บ่มีนะ
จักแล้วผมเป็นผู้ปลูกนะผมถามได้เลยถามเจ้าของสวนได้เลยนี่ ยี่
บ่มี
<laughs> พูดแล้วครับ กระเทียมไม่เป็นกระเทียมสิพ่อเนี่ย เป็นกระเทียมพ่อยัง
เทียมผักบัว
อืม อันนี้ผักบัว อืม อันนั้นมันบักพริกบ้านเขาพริกเกษตรนี่
พริกกะเหรี่ยง
ฮะ
พริกกะเหรี่ยงมีบ่
พริกกะเหรี่ยง เป็นแนวไหนเนาะบัดนี้จะเห็นหน่วยเห็นหมากเพิ่นเด้เนาะ
นี่เด้เกษตรนั่นล่ะ
<laughs> พูดแล้วครับ
เกษตรพื้นบ้านสมกัน
เออทั้งเพื่อนบ้านทั้งเกษตรผสมกันอันนี้มัน
กระเทียม
กระเทียมเลยครับ ปลูกพ่อได้กินเนาะพ่อเนาะ
ที่นี่ปลูกหญ้า
ฮะ <laughs> อันนี้ปลูกหญ้าพะนะ
ผักหอม
โอ้ผักหอมตัวเนี่ย
ผักหอมน้อย
ผักหอมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อเบิ่งลักษณะผักหอมอันลกมาพี่น้องเขาเบิ่งดู ผักหอม
เออหอมน้อยมันเติมตัวนี้อ๋อตัวนี้
บ้านภาษาพื้นบ้านภาษาอีสานบ้านเฮาคือท้องถิ่นเขตอำเภอเดช
อืมผักหอมผักหอมน้อยลวก
นี่ครับเอ่อเอ่อท้องถิ่นท้องเอ่อหม่องอื่นผมก็บ่รู้เด้อนี่เด้อ แต่ว่านี่อำเภออำเภอเดชอุดม เป็นว่าผักหอม บ่แม่นผักขมเด้ครับ เอ่อผักขมต่างหากผักขมลวกกินกับป่นกับแจ่วเนี่ยพอเนาะ โอ้ยแซ่บหลาย ตายขึ้นพุ่นล่ะเขาว่า
นี่ก็เอิ้นผักเสี้ยน
อันนี้ผักเสียนบ่พอนี่
ครับนี่
ผักเสียนอันนี้เอาไปคั่นส้มเนาะนี่เนาะ
ส่วนตัว
ลวกกินกับป่นบ่ได้เด้
แม่น
มันบ่แซ่บ
บ่
<laughs> เลยอยู่มันบ่เบี้ยดอกมันบ่แซ่บครับพี่น้อง อันนี้บ่แม่นกวนเด้พี่น้องบ่แม่นเว้ากวนเด้ผมเว้าตั้งเป็นคนเว้าจังซี่คันอยู่กับพระเอกเพิ่นสิเว้าไปนั่นนึงครับเออคันอยู่กับผู้จังนึงผมก็เว้าไปจังนึงครับ ก็คือมารยาทบ่ดีแท้บ่แม่นเด้ครับ เออ
บัว
เออ
แดง
เออคันคันคันฟังบ่ได้ก็บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องฟังครับพี่น้องเออ กันกายไป ผ่านไป
ส่วนในทัวคนปลูกอยู่คน
ใช่ป่ะ
ในทัว
โอ้อันทั่วที่สองทั่วดินนั่นบ่
แม่นตัวผักกาดขาวกระลำ
อันนี้ผักกาดขาวเฮานี่ครับ
เออก็มีกระลำ
โอ้ยหลายอันเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
ลำเพิ่น
แต่นับเบิ่งอยู่นี่มันเกียดแนวแล้วเด้นี่ครับ ส่วนทั่วเอาทั่วดิน
ตัวที่สอง
โอ้แต่ว่าทั่วดินทั่วที่สงบ้านผมว่า
ยัง
เป็นอาชีพเลยครับ
แม่น
พระเจ้าปลูกว่าเป็นปลูกนั่นเดี๋ยว เขตอำเภอชื่นชมเชียงยืนนี่แหละครับตะกี้คือคืนอำเภอเชียงยืน
กระดาษกระดาษอันนั้น
บ้านน้องวากุดประดุกนี่โบ้ยมีแต่แนวเดียวไอ้จ้อย ปีหนึ่งปีหนึ่งบ่แม่นได้บ่แม่นได้ผู้ละหน่อยผู้ละหลายหลายตันเด้อครับ
กระลำดอกวะ
ฮะ
กระลำดอกวะ
โอ้นี่กระลำดอกบ่นี่ครับ
แม่นบ่
แต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นดอกเนาะ
ส่วนสวนหนึ่ง
ฮะไป
สวนหนึ่ง
สวนนั้นมีอย่างเนี้ยพอ
ประสานผสม
โอ้ยผสม
ผสมประสาน
อันนั้นบ่เมืองเมืองอันนี้มันเตยหอมบ่ท่านพ่อ มาพวดแท้ ปาด มีผู้มาเอาบ่นี่เฮ็ดจังได มีมีผู้มาเอามาซื้อบ่พอ โอ้มันแตกมันโอ้แพร่ขนาดนี้ครับพี่น้องนี่ เตย นี่คือเตยหอม บรรยากาศยามมาแลงยามอยู่ทงหน้าเด้อครับเนี่ย บ้านเพิ่นเฮือนเพิ่นเฮือนพ่อแอนี่เพิ่นสิอยู่ทงหน้าเด้อครับ บรรยากาศบริสุทธิ์อากาศหา
เทียมกับ
หัวตะลงหัวก็ปลูกอยู่ป่ะป่ะ
ยาเพิ่นพ้นงาม หัวตะลง
อืม
อันนี้โดน เทียมบวบกับยาผสูบ
อืม นี่มันยาสูบยาสูบ <coughs> เอาไว้จะช่วยช่วยเองสูบเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไม่ได้ผสมกับอีหยัง ถึงว่าสิเป็นอันตรายหมดเลยครับพี่น้องพูดถึงว่ายาสูบห้าสูบลงไปสู่ปอดแต่ว่าอันใดอันใดมันสิอันตรายหน่อยเท่านั้นเนาะ
เท่านั้น
ครับเบิ่งดูพอ เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง แล้วสิบ่ปล่อยให้ให้ให้พื้นที่มันว่างเปล่าประโยชน์เลยครับ นี่ครับ นี่ตอนนี้เป็นน้ำน้ำจากนั่นนี่น้ำมันสิหงมันน้ำสิมีมีมีอยู่ตลอดครับหมองนี้เป็นน้ำซับน้ำซึมเป็น อันนี้ก็คือคือหยังกับพ่อนี่ก็หยังคือ
เอิ้นเตยหยังล่ะ
เตยยังเพิ่นเอาไปสานนี่หยังก่อ
เกียรติบ้านเกียรติเมือง
อืมเกียรติเนาะเพิ่นเอาไปสานติบเขาหรือว่าเฮ็ดหยังแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหรอกครับ อันนี้คือเผือกเด้อครับนี่เด้อ เผือกอีหยังก็พอ
จีน
โอ้ เป็นหัวสีขาวๆบ่แม่นบ่ หัว หัวสีขาวๆบ่มันจังได
แม่
อืมมันสิมีหลายเผือกหลายสายพันธุ์อยู่ครับ
แม่น
อืม โอ้ ไก่กับบ่แม่นน้อยๆเด้ครับเป็ดมื้อนี้ก็มี ก็บ่แม่นว่าสิมาขังเลี้ยงหรอกครับปล่อยจังซี่ล่ะพื้นที่เจ้าของ อยู่หม้องนี้มันยี่สิบกว่าไร่พุ่นเด้ครับหน้าพ่อแย่ ครับเฉพาะหม้องเดียวแต่ว่าหน้าเขาเจ้าทางนี้ทางอุบลนี่ สิมีหน้าผู้ละสองทงสามทงเด้ครับ วางห้าสิบไร่นี่เพิ่นเขาเจ้าว่าหน้าหน่อยเด้ครับพี่น้อง จักว่าแนวใด
อุบลบ่พอ
<laughs> เอออันบัดบ้านตัวว่าซั่นผู้ละหกหาไร่หกไร่ก็ขี้คร้านแล้วให้ผู้อื่นเฮ็ดพะนะ <laughs> ปานก็ดอกกระเดียดสนุก <laughs> โอ้ยสัวมีหลายคือเป็นจังได๋เอาสิบ่แบ่งขายแต่สายเป็นบ่
อุบลบ่พออุบลบ่พอ
อืม อันนี้ก็แม่นบักนาวบักนาวเดี๋ยวนี้มันก็มีแหน่มีหน่วยแหน่บ่แม่นยามมันปานใดนะพ่อเนาะบ่หนึ่งโลนถิ่มซื้อได้ครับพี่น้องกินบ่ทันบ่มีผู้ใดซื้อให้ขายกันเด้มันหลายโพด รกโพด เต็มอากลากบ่แม่นเว้าโพดเด้ครับผมจะใช้ให้พี่น้องเบิ่งดู อันนี้เขาปลูกดนไปได้หรือพ่อนี่
สูงคน
หึ
สูงคน
อืม ปลูกวิธีปลูกเอาหัวลงเลยบ่
มันมีหัว
มันจังได
มีหัวมันเหนียว
หึ
ต้นต้นมันเหนียว
บ่ว่าเฮาเฮาบ่เฮาเอาแหนงมันเอาหน่อมันบ่
เออนี่มัน นี่
เดี๋ยวนะโอ้ต้นไปนั่นเฮา โอ
ฝังเลย้นะ
ฮะ
ฝังเลย
โอ้เฮาเฮาก่อนตะก่อนบ่เถอะ
เออคนลองคนลองก็ละซ้ำเลย
บ่บ่วิธีเอาไหมครับมันได
เออ
ซับๆจังซี่บ่
เอาขึ้นมาเลยเงามัน
อืม
เอาหน่อยๆมัน
บ่ได้ยากเด้เนาะ ย้อนลงดินบัดนี้ถมเลย งามปานหยังครับ
คนลองคนลอง เสียบลง เสียบ
สังเกตเบิ่งได้ง่ายๆครับพี่น้องนี่คือบ่อึดบ่อยาก ถ้าบ่อึดแล้วก็คือบ่อยากบ่ซื้อบ่ขายครับก็คือนี่บักลิ้นฟ้าหรือว่าเพกานี่แหละครับเนี่ย บักลิ้นฟ้าหรือว่าเพกาเฮานี่ครับแห้งที่ไม่ซื้อได้ครับพี่น้องนี่แห้งที่ก็หล่นลงมาก็ เกิดเป็นเบี้ยเป็นหยังมาก็ไปฝังบางอื่นปลูกบางอื่นแหละครับนี่ คือว่าคันหม้องใดมันอึดแล้วก็คือมันอยากเด้ครับแห้งอึดแห้งอยากเพิ่นว่า คันบ่ทุกข์แล้วบ่ยากเด้นะพ่อเนาะ
แม่น
<laughs> คันบ่ทุกข์แล้วบ่ยากเลยเด้
กันกันนอนรับบ่ย่านนะ
เออคันนอนหลับบ่ย้าน
บ่แม่น
อืม ไปเบิ่งป่าดูว่าในอ่างเฮานี่
เขาได้เบิ่งบ่
ฮะ
เขาได้เบิ่งบ่
เบิ่งอยู่แล้วเพิ่นบ่ทันได้เบิ่ง
เขาได้เบิ่ง
อือหือ ให้เพิ่นเบิ่งอีกไหมเพราะว่าเมื่อวานเอามาเอามาแค่น้อยเดียวผมลงขึ้นมา
โอ้เออพอเขาขึ้นมาใหม่ๆ
ตันกว่าสองตัน
เอาเนี่ยขายเนี่ย
อืมอันนี้เพิ่นก็มาซื้อไปแน่แล้วครับ ได้ยินว่า ก็โลโลละบ่แพงนี่ครับพี่โลละร้อยสิวะ
ร้อยสามสิบ
เอาร้อยสามสิบกันตัวใหญ่
แม่
ทุ่มตัวใหญ่ร้อยสามสิบ
สิบสี่สิบนะโอ้น้ำเขาใส่เต็มเลย
อืม ตัวละโลวันนี้ครับอัน อันร้อยสามสิบนั่น
โอ้น้ำใส่ไร
โอ้มันยังมาขุนไอ้ใต้อยู่แต่ปะนี้
น้ำต้มมันแหละ
อืมบ่เห็นตัวหรอกเด้อพี่น้องเห็นก็สิเห็นนะเห็นแตะคุยหลังมันนะครับพุ่นล่ะพุ่นล่ะครับ
เขาคนน้ำใส่หลาย
โอ้ตัวใหญ่เห็นอยู่เห็นอยู่ครับพ่อพุ่นล่ะมีตัวละโลกว่าสองโลเลยครับพุ่นล่ะที่เห็นอยู่นั่นครับ โอ้ยโหดแล้ว
ท่านได้เบิ่ง
ยังหลายอยู่ นะครับพุ่นล่ะครับพุ่นล่ะพ่วนพ่วนพ่วน โอ้ยติดเบ็ดสิเป็นยังไงคือบ่
โอ้ยบ่อยู่แล้ว
รุ่น <laughs>
กินเบ็ดนี่บ่อยู่นะ
ครับครับอ่า อยู่ตะลุมตารางนี่ก็แม่นคอกเป็ดคอกไก่นะครับพูนมีแต่ไก่ ขังไว้ยามคืน ยังเว้นก็ปล่อยตัวใดมันเคยอยู่นอนเทิงกกก็ไม่แต่มันนอนไปครับ บ่ได้ย้ายนำเพิ่นดอก บ่ได้กางมุ้งให้คือคนดอกครับ <laughs> พ่อแว่าบ่เพิ่นครับหน่วยบักนาวเพิ่น อันซ้ำสิกินก็บ่ได้ซื้ออยู่ดอกแม่นว่ามันมันบ่หลายก็ได้เนาะพ่อเนาะเอาเนาะพ่อเนาะคลิปนี้เฮาสิจบแค่นี้เนาะพ่ออ่าขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเนาะพ่อเนาะ
ครับครับสวัสดี
เออขอบคุณมากครับ